นี่นะครับ เป็นผลิตผลจาก อินทรีย์ 100% นะครับ ซึ่งไม่มี ขี้งัวไม่มีขี้ควายไม่มีขี้หมูขี้ไก่แม้แต่หนึ่งเสี้ยวองคุลีเดียว สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกแล้วก็ พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามา ดูเรื่องราวของฝรั่งกิมจูนะครับ วันนี้จะพามาห่อฝรั่ง จะให้ดูว่าที่เราพูดบ่อยๆว่าเราเลี้ยงแบบธรรมชาติเนี่ยคือ จะเอาลูกแค่ไหนเท่าไหร่ ให้ขึ้นอยู่กับความสามารถของต้นแม่เขาว่าเขาจะเลี้ยงได้แค่ไหนนะครับ คือฝรั่งเนี่ย <coughs> เราไม่ได้ทำเพื่อการค้านะครับณสวนของเรานะครับเราไม่ได้ทำเพื่อการค้าเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าต้นแม่เขาสามารถเลี้ยงได้แค่ไหนเราก็จะเอาแค่นั้นนะครับเพราะว่าตรงเนี้ย อาหารที่เราเตรียมให้เขาเนี่ย บางที มันอาจจะยังไม่ย่อยสลายยังไม่เป็นปุ๋ยเต็มที่เขาอาจจะยังเก็บสะสมได้ไปเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกไหนที่เขาเลี้ยงได้เขาก็จะเอาไว้นะครับลูกไหนที่เขาเลี้ยงไม่ได้เขาก็จะสลัดทิ้งนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับว่าลักษณะที่เขาสลัดหรือว่าเขาจะเอาไว้เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ เพื่อนๆครับ ไม่ทราบว่าอยู่ในกล้องมันจะมองเห็นหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ นี่คือลักษณะที่ ต้นแม่เขาเลี้ยงไม่ไหวนะครับเลี้ยงไม่ไหวหมายถึงว่า อาหารที่เขาสะสมเนี่ย ลูกที่เขามีนี่ก็เยอะแล้วนะครับ ลูกเขามีอยู่ต้นนี้ก็เยอะแล้วคือเขาสามารถเลี้ยงได้แค่นี้นะฮะเขาก็จะสลัดทิ้งเห็นไหมครับนี่ มันจะออกช่อดอกมาพอเป็นลูกเขาก็ ถึงระยะหนึ่งที่เขาเลี้ยงไม่ไหวเขาก็จะสลัดของเขาทิ้งเองนะครับนี่ฮะ โดยธรรมชาติเลยนี่เขาจะสลัดทิ้งเองส่วนลูกที่เขาเลี้ยงไหวนะครับ เดี๋ยวครับฝั่งนี้จะถึงไหมเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับ ส่วนลูกที่เขาเลี้ยงไหวเขาก็จะเอาไว้นะฮะเขาจะเอาไว้เนี่ยฮะทั้งสองลูกเลยเนี่ย ฝั่งนี้ก็มีนะครับที่เขาเลี้ยงไหวนะฮะ เพราะว่าฝรั่งเนี่ยมันต้นเล็กๆเองนะครับ มันต้นเล็กๆทีนี้เขาก็ จะดูจากกำลังของเขานะครับนี่ครับ จะดูจากกำลังของเขาถ้าเขาเลี้ยงไหวเขาก็จะเอาไว้เขาเลี้ยงไม่ไหวเขาก็จะสลัดทิ้งทีนี้ หน้าที่ของเราคือ ปล่อยให้เขาลูกโต จนพ้นแล้วนะครับถ้าลูกขนาดเนี้ยถือว่า เขาไม่สลัดแล้วคือพ้นขีดอันตรายแล้วเราค่อยห่อนะครับ แต่ถ้าลูกเล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ย เล็กๆอย่างนี้มันยังเล็กเกินไปนะครับ เรายังไม่ต้องห่อเพราะว่าไม่แน่เขาอาจจะสลัดทิ้งดูกำลังเขาก่อนนะฮะให้เขาโตสักประมาณสัก เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าเหรียญ10อะนะครับ เนี่ย ขณะนี้เริ่มห่อได้แล้วนะครับนี่คือไม่สลัดแล้ว เราก็จะห่อเลยทีนี้การห่อของเราก็คือ อันนี้เนี่ย อันนี้จะเป็นแก้วไอติมนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีเพื่อนสมาชิกคนหนึ่งเนี่ยแบบ เป็นคนที่แบบ ชอบกินไอติมเหมือนกัน <laughs> มาเยี่ยมกันแต่ละครั้งก็จะซื้อไอติมมาฝากกันถ้วยเนี้ย30 บาทแต่ว่าพอเรากินเสร็จปุ๊บเราก็เก็บแก้วไว้ใช้ประโยชน์นะครับ เวลาใช้งานเราก็จะเอากรรไกรเนี่ยตัด นะครับ คือช่วงนี้น่ะ เราไม่ได้ทำเพื่อการค้าเราไม่ได้ห่ออะไรมากมายเราก็เอาใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับแต่เมื่อไหร่ที่มันเยอะจริงๆมันทำเพื่อการค้าเนี่ยเราจะใช้อย่างนี้ไม่ได้นะครับมันช้า มันจะช้าต่อการทำงานนะครับ เวลาทำงานเราก็สวม ปุ๊บลงไปนะฮะ เห็นไหมครับสวมลงไป มันจะง่าย นะ ถุงก็เป็นถุงป้องกันแสง UV โดยเฉพาะนะครับเนี่ยมันจะเป็นถุงขาวขุ่น อันนี้ก็ใช้ไปรอบนึงแล้วแต่เราจะใช้อีกรอบนึงนะฮะ ก็ห่อไว้ ป้องกันแมลงวันทองนะฮะแล้วก็ ทำให้ผิวสวยนะฮะ แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ทำเพื่อการค้าใช้ถุงอันนี้ใบเดียวก็พอฮะแต่ว่าปัญหามันก็คือ เนี่ยเวลามันจะเป็น เหงื่อข้างในมันจะเป็นหยดน้ำแล้วหยดน้ำเนี่ยมันจะไปแนบกับผิวฝรั่ง แล้วพอแดดมันมาสัมผัสปุ๊บไอเนี่ยมันแนบผิวฝรั่งมันก็ทำให้ผิวฝรั่งนี้ไม่สวยนะครับเราก็เลยต้องใช้เนี่ยกันก่อน ปกติเกษตรกรเขาจะใช้ กระดาษห่อข้างใน เอากระดาษห่อข้างนอกนะฮะเอาถุงพลาสติกห่อข้างในมันก็ป้องกันแสงได้นะฮะแต่ของเราเนี่ย ถ้าเราจะเอากล่องไว้ข้างนอกเนี่ยมันจะทำให้มันเปียกมันแฉะ อาจจะขาดไปอาจใช้งานได้ครั้งเดียวนะครับเราก็เลยเอากล่องไว้ข้างในนะครับ เนี่ยลูกนี้ยังไม่โตนะครับปล่อยให้โตกว่านี้นิดนึงนะฮะ นี่ก็ยังไม่โตนะครับเห็นไหมครับว่าต้นเล็กนิดเดียวนะฝรั่งเล็กนิดเดียวนะฮะติดลูกนะแค่นี้เราก็พอได้กินละ เขาก็จะติดลูกเยอะๆหรือไม่เยอะเนี่ยแล้วแต่กำลังของเขานะครับคือเราจะไม่บังคับเหมือนที่ผมเคยพูดนะครับเราจะไม่บังคับ เราจะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติแล้วแต่กำลังของเขาคือเรามีหน้าที่สะสมอาหารให้แล้ว รดน้ำดูแลให้แล้ว เกษตรกรได้มีหน้าที่คือ เก็บกินอย่างเดียวนะครับเก็บกินอย่างเดียวเดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันครับ ต้นเล็กจนต้องนั่งแบบติดพื้นอย่างนี้เลยนะครับดูครับเนี่ย สูงแค่หัว แต่ว่าลูกนี้เราได้ห่อเยอะแล้วนะฮะ เสร็จแล้วลูกที่เขาผ่านพ้น มาเนี่ยเขาสามารถเลี้ยงได้เนี่ยเขาก็จะเลี้ยงของเขาไว้นะฮะไอ้ส่วนเล็กๆพวกนี้เรายังไม่รู้อนาคตว่าเขาจะเลี้ยงไหวไหมก็แล้วแต่เขาให้เขาเป็นคน ตัดสินใจเองเพราะว่าธรรมชาติเนี่ยเขาจะรู้ตัวเขาดีนะครับว่าเขาจะเลี้ยงลูกไหนไว้เลี้ยงลูกไหนไม่ไว้นะครับส่วนกิ่งข้างล่างเนี่ยจริงๆแล้ว เราจะไม่ห่อนะครับ เราจะต้องตัดแต่งขึ้นมาให้มันสูงกว่าพื้นขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งแต่ทีนี้เราเสียดายเพราะว่าเราไม่ได้ทำเพื่อการค้าคือเราเก็บไว้กินเองนะฮะเราก็เลยต้องห่อไว้ พอเก็บผลเสร็จปุ๊บเราก็จะตัดแต่งนะครับจะตัดแต่ง ทีนี้จะมาห่อ ลูกนี้มันพอห่อได้แล้วนะฮะนี่ แล้วก็ สวมมือไปเลย นับจากวันที่เราห่อไปนี้ประมาณ45วัน รวมๆ2 เดือนนะครับหรือว่าถ้าฝรั่งปลูกแบบนี้อาจจะ อายุอาจจะยาวหน่อยเพราะว่า เขาจะแก่ช้า นี่คือข้อได้เปรียบของฝรั่งที่ปลูกจาก อินทรีย์ 100% นะครับคือฝรั่งเนี่ยเขาจะมีโอกาสที่จะโตเยอะจะแก่ช้านะครับ ถ้าเกิดช่วงไหนราคาไม่ดีเนี่ยเราไม่เก็บก็ได้นะฮะเราก็จะปล่อยเขาจะแก่ช้าคือยืดอายุการเก็บเกี่ยวได้นานนะฮะ เอาไป ลูกไหนที่ยังเล็กอยู่เราก็อย่าเพิ่งห่อรอดูต้นแม่เขาก่อนว่าเขาจะเลี้ยงไหวไหมนะครับ นะฮะปล่อยไปก่อนลูกไหนที่มันโตแล้วพ้นขีดอันตรายแล้วเราค่อยห่อนะครับ ทำให้กินเองครับ เพื่อนๆสมาชิกครับคือเราไม่ต้องไปซื้อเขาเวลา ลูกหลานมาเยี่ยมหรือว่าเพื่อนๆสมาชิกมาเยี่ยมมาเยือนนี่เราก็สามารถที่จะ เก็บกิน เป็นของฝาก คือเงินทองเนี่ยมันเป็นของนอกกายครับเรายังไงก็ขอให้เรามีกัลยาณมิตรไว้ก่อนดีกว่านะครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับ ฝรั่งที่ผมว่าเนี่ยอานิสงส์ของ ปุ๋ยเทวดาของเราเนี่ยนะครับ ฝรั่งเนี่ยเขาจะออกเป็นช่อแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยนะฮะ1 2 3 4 5เนี่ย ถ้าเขาเลี้ยงไหวนะครับ เราจะไม่ทำการตัดทิ้งเราจะห่อหมดทุกลูกเลย เพื่อที่จะเราไม่อยากได้ฝรั่งลูกโตนะฮะ เราอยากจะได้สักกิโลนึงเนี่ยสัก 5-6 ลูก หรือ 7-8 ลูกก็ดีนะครับเผื่อว่า ครอบครัวไหนที่เขามีลูกเยอะๆเขาจะได้แบ่งกันง่ายๆ คือคนจนเราเนี่ย เรานึกถึงคนแบบ พื้นๆเรามากกว่านะครับ ลงทุนซื้อฝรั่งกิโลหนึ่ง35 บาทเนี่ย ถ้าได้สัก 7-8 ลูกนี่ถือว่าได้เยอะนะฮะ แต่ถ้าได้35 บาทเท่ากันเนี่ยได้ฝรั่งแค่2 ลูกเนี่ย มันดูเป็นแพงไปนะครับเพราะฉะนั้นเราจะผลิตเพื่อ สมาชิกเกษตรกรนะครับ ลูกไหนที่มันโตพอห่อได้แล้วเราก็จะห่อนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเอาหมดเลย ซึ่งบางสวนเนี่ยเขาจะต้องเด็ดทิ้งลูกนึงแต่เราไม่เด็ดทิ้งนะครับเราจะเอาหมดเลย ง่ายๆครับ เกษตร ง่ายเข้าไว้ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ ฝรั่งต้นเล็กๆเนี่ยลูกเยอะแล้วนะฮะ อันนี้ขนาดเป็นฝรั่งที่ปลูกจากต้นที่แก่แล้วแก่มากๆจนจะรากเนี่ยขดจนไม่มีที่จะไปนะครับ คือร้านที่เขาทำ ขายพันไม้เนี่ยคือฝรั่งข้ามปีข้ามชาติเนี่ย ถ้าล็อตเก่าขายไม่หมดล็อตใหม่เขาจะเอาไว้หลังร้านเขาจะไม่ออกมาขายนะครับเพราะฉะนั้นน่ะเราไปซื้อนี่เราไม่สามารถที่จะเลือกได้ ผิดกับที่เราทำเองต้นพันธุ์ที่เราทำเองนะครับพอเราตอนปุ๊บเนี่ยเราเพาะชำสักเดือนหนึ่งเนี่ยพอรากเริ่มจะเยอะสักหน่อยแล้วเราลงปลูกเลยมันจะโตไวนะครับ คอยดูนะครับฝรั่งปลูกชุดหลังเนี่ยจะโตแซงชุดนี้ฮะชุดนี้เนี่ยรู้สึกว่าแต่ตอนเนี้ย จะปีละอายุได้ปีแล้วนะครับ ยังต้นแค่นี้อยู่เลยฮะ ฝรั่งเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยปลูกแล้วเนี่ยครับ บางคนก็บอก ต้องให้มันโตสักปีหนึ่งก่อนค่อย ให้ไว้ผลผลิต แต่ที่สวนของเราเนี่ยฮะ เราจะใช้เวลาแค่4 เดือน 4 เดือนนี่ก็พอแล้วครับทีนี้ก็ แต่ว่าเราต้องเติมปุ๋ยให้เขาดีนะครับเนี่ยต้องเติมปุ๋ยให้เขาดีๆให้เยอะๆอัดจุลินทรีย์อัดอะไรให้ดีๆ พอ4 เดือนปุ๊บได้ปล่อยเลยฮะ ปล่อยเลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาเลยให้เขาพิจารณาของเขาเองนะครับเขาจะเลี้ยงไหวไหมเขาเลี้ยงไหวก็เอาไว้แล้วก็แค่ห่อกินเก็บกินนะฮะ คือเราอย่าไปบังคับเขานะฮะ อย่าไปฉีดฮอร์โมนอย่าไปให้ฮอร์โมนอย่าไปให้เคมีเพราะว่าการให้เคมีนี่เหมือนกับว่าเราบังคับนะครับคือ มีลูกออกมาเท่าไหร่คุณต้องเอาให้หมดนะ คุณต้องเอาให้หมดคุณต้องเลี้ยงให้หมด เหมือนกับเราบังคับเขานะฮะ ถ้าอย่างนั้นมันจะทำให้ต้นโทรมเร็ว ต้นโทรมเร็วสังเกตไหมครับเกษตรกรที่เขาทำแบบเนี้ยทำแบบเคมีเขาถึงบอกว่า จะต้องพักต้น บ้างไม่งั้นต้นจะโทรมนะฮะ แต่อย่างเงี้ยไม่มีโทรมครับกินทั้งชาติ ทำไปเถอะครับคุณมีปัญญาห่อมีปัญญากินหรือเปล่า ถ้าอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวต้นโทรมนะครับเพราะว่า ต้นฝรั่งเนี่ยเขาจะรู้ตัวของเขาว่าเขาจะไว้แค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารจะไม่ขาดนะครับเพราะว่าฝรั่งเนี่ย สมมุติว่ามีอาหารอยู่ 100% เนี่ย เขาจะไม่ใช้หมด100นะครับเขาจะใช้แค่ 50-60% เพราะที่เหลือเขาจะต้องมา บำรุงยอดด้วยนะฮะบำรุงต้นแม่เขาด้วยก็เหมือนเราเลี้ยงลูกแหละครับ คือให้ลูกกินด้วยให้ตัวเองกินด้วยเราถึงจะมีกำลังที่จะเลี้ยงลูกต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยปลูกฝรั่งวิธีนี้เนี่ยต้นจะไม่โทรมนะครับคือเราไม่ต้องมีการพักต้น ไม่ต้องมาเสียเวลาพักต้น เก็บกินอย่างเดียวกินตลอดปีตลอดชาติครับ เพราะฉะนั้นที่ผมว่าเนี่ยฝรั่งเนี่ยหลังจาก4 เดือนไปแล้วเนี่ยเราปล่อยเลย เก็บกินอย่างเดียวโอเคแหละ เพราะว่าเราไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้ฮอร์โมนเราไม่ใช้อะไรบังคับเขาลูกอาจจะได้ไม่เยอะเท่ากับเหมือนที่ฝรั่งเขาทำเคมีนะครับ แต่ว่า เรารับประกันได้เลยว่า เรามีกินตลอดปีตลอดชาติ แล้วฝรั่งเนี่ยครับ ผมกล้าการันตีให้เลยถ้าปลูกแบบเนี้ย ปลูกแบบอินทรีย์ 100% นี่นะครับ อายุเนี่ย10 ปี 10 ปียังไงก็ได้ หมายถึงว่า10 ปีนี่ยังให้ผลผลิตดีๆอยู่เลยนะครับต้นไม่โทรมนะครับ ขึ้นอยู่กับการปรับตัดแต่งแล้วก็การดูแลรักษาเนี่ย อายุใน10 ปีเป็นอย่างต่ำเลย ผมการันตีให้ได้เลยนะครับ ถ้าใครปลูกแบบนี้แล้วถ้าอายุไม่เกิน10 ปีเนี่ย ผมไม่ไปไหนนะครับผมอยู่นี่แหละ ถ้ามาปาดคอผมเลย <laughs> ครับนี่แหละครับเพราะว่าเรากล้าการันตีเดี๋ยวจะดูลูกให้ลูกนี้นะครับ นี่ฮะ ลงทุนฉีกเลย ฮะ นี่ครับ มองเห็นหรือเปล่าเนาะดูใกล้ๆครับ นี่นะครับ เนี่ยครับ เต็มฝ่ามือเลยนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ลูกเล็กๆนะครับนี่นะครับ เป็นผลิตผลจาก อินทรีย์ 100% นะครับ ซึ่งไม่มี ขี้งัวไม่มีขี้ควายไม่มีขี้หมูขี้ไก่แม้แต่หนึ่งเสี้ยวองคุลีเดียว ที่อยู่ในสวนของเรานี่นะครับเราไม่ให้เข้าเลยนะครับเพราะว่า เราจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อที่จะ ชี้ให้เห็นว่าเกษตรกรที่ไม่มีตังค์สักบาทหนึ่งเนี่ย มีแค่กำลัง พละกำลังสภาพกำลังในร่างกายแล้วก็ความมุ่งมั่นความตั้งใจแล้วก็จอบแค่อันนึงเสียมันนึง ก็สามารถที่จะผลิตอาหารดีๆอย่างเงี้ย ดีที่สุดในโลกนี้ก็ว่าได้ ไว้รับประทานเองเหลือค่อยขายเป็นรายได้เข้ากับครอบครัวนะครับ นี่มีอยู่หลายลูกนะครับ เนี่ย ลูกนี้ก็โตแล้ว ถ้าจะเก็บกินก็เก็บได้แล้วนะครับ เนี่ย นี่ก็เริ่มโตแล้วแต่ยังไม่แก่ คือนี่สามารถเก็บได้แล้วนะครับฝรั่งเนี่ย จะเก็บได้ไม่ได้ก็ดูที่เอ็นเขานะครับตรงนี้ปูดๆนี่ครับถ้าเอ็นเขายังไม่แก่เนี่ยเอ็นเขาจะเป็นสีเขียวๆอยู่ นะฮะจะเป็นสีเขียวเนี่ยแสดงว่าเก็บได้แล้ว ฮะ เก็บก็ ตัดเลยเนี่ย ตัดปุ๊บเป็นการตัดแต่งไปในตัวนะครับฝรั่งเนี่ยเป็นการตัดแต่งไปในตัวพอตัดปุ๊บเนี่ยพอเขาแตกมาใหม่ปุ๊บ เขาแตกใหม่เขาจะออกดอกมาด้วย ออกดอก เป็นการตัดแต่งไปในตัว นะฮะ ทีนี้ ครับเห็นไหมครับ อีกเทคนิคหนึ่งที่อยากจะบอกให้เป็น องค์ความรู้กับเพื่อนๆสมาชิก แล้วก็เกษตรกรนะครับ คือวิธีการตัดแต่งนะฮะให้ เรามีฝรั่งกินทั้งปีเนี่ย เราจะตัดแต่งยังไงนะครับดูกิ่งนี้นะครับเนี่ยครับ นะฮะ ลูกโตแล้วลูกโตพอที่จะห่อแล้วคือแม่เขาสลัดเห็นไหมครับมันจะมีอยู่สองขั้ว ขั้วหนึ่งเนี่ยเขาจะสลัดไปนะครับ นะฮะ แล้วก็ห่อ พอห่อเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะ วิธีการตัดแต่งนะครับ เราก็จะนับข้อนะฮะนับข้อจากขั้วที่เราห่อนะครับ1 2 2คู่ใบ หรือ3คู่ใบก็ได้นะฮะ เนี่ย แต่จริงๆแล้วตามธรรมชาติเขาเนี่ยเขาจะทิ้งระยะหนึ่งเขาจะออก เขาก็จะออกดอกออกมาเห็นไหมครับเขาจะมีดอกเนี่ยฮะซ้อนข้อมาเลยนะ3-4 ดอก คือลักษณะเนี้ย คือตามธรรมชาติของฝรั่งเขาจะออกอย่างเงี้ย ล่ำไปนะครับจะมีกินทั้งปีทั้งชาตินะฮะ คือลูกเนี้ยเริ่มแก่แล้วหรือบางทีแล้วก็เพิ่งจะลูกเป็นลูกเขาก็จะทอดยอดมาเขาจะออกดอกสับรุ่นไปเรื่อยแล้วก็จะมีฝรั่งเก็บไล่รุ่นไปเรื่อยนะครับอย่างเงี้ยครับจะมีไล่รุ่นไปเรื่อย แต่ทีเนี้ย กิ่งตรงเนี้ยถ้าเราปล่อยอย่างเงี้ยนะครับมันจะยาวไป กิ่งมันจะอ่อนเกินแล้วก็ มันจะรับน้ำหนักไม่ไหวมันจะทำให้โน้มกิ่งเราจะความเสียหายจะเกิดกับต้นฝรั่งของเราเพราะฉะนั้นน่ะพอเราห่อปุ๊บนี่เราก็นับเลยนะครับเนี่ย นับมาจาก1ข้อ1คู่ใบ2คู่ใบนะฮะ หรือจะเอา3คู่ใบก็ได้อะเพราะวันนี้มันชิดเกิน เอา2คู่ใบก็ได้3คู่ใบก็ได้นะครับแล้วก็ตัดเลย คือดอกตรงเนี้ยดอกตรงนี้ไม่ต้องไปเสียดายเพราะว่ามันยาวเกิน มันจะทำให้กิ่งเราเนี่ยเสียหายนะครับ พอเราตัดปุ๊บเนี่ยกิ่งตรงนี้มันจะแข็ง เขาจะแข็งนะครับกว่าที่เขาจะเป็นลูกมาเนี่ยเขาจะรับน้ำหนักลูกเขาไหว เราก็ไม่จำเป็นต้องไปหาไม้มาทำเป็นห้างเป็นร้านค้ำให้มันเปลืองให้มันเสียเวลานะครับ นี่ครับคือวิธีการ พอสักระยะหนึ่งเขาแตกยอดออกมาปุ๊บเขาจะมีดอกออกมาด้วยนะครับ เราก็จะมีฝรั่งกินทั้งปีทั้งชาตินะครับทีเนี้ยพอเขาดอกออกมาปุ๊บ เขาจะเลี้ยงไหวไม่ไหวให้เขาเป็นตัดสินใจเองเรามีหน้าที่ห่อแล้วก็เก็บกินอย่างเดียวนะครับ แล้วอย่างลักษณะเหมือนกิ่งนี้นะครับลักษณะเหมือนกิ่งนี้เนี่ยเห็นไหมครับ กิ่งมันจะยาวเกินนะครับ แล้ววิธีการปลูกฝรั่งแบบ จัดการทรงพุ่มเล็กเหมือนเราเนี่ยคือเราจะดูแลง่ายนะครับเราจะไม่ปล่อยให้มันต้นใหญ่เหมือน ที่อื่นเขาปลูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากิ่งมันยาวๆอย่างเงี้ย เราจะเป็นจะต้องตัดเพื่อที่จะ บังคับเอาลูกให้เขาออกดอกนะครับฝรั่งเนี่ย เขาจะออกดอกก็ต่อเมื่อเราตัดนะครับหรือวิธีการโน้มกิ่งนะฮะ กิ่งที่นอนอย่างเงี้ยกิ่งที่เขานอนอย่างเงี้ยนะครับเขาจะสะสมอาหารพวกฟอสฟอรัสแล้วก็ เพื่อที่จะออกดอกนะครับกิ่งที่มันตั้งๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย มันจะมีไนโตรเจนเยอะเพราะฉะนั้นกิ่งตั้งๆเนี่ยไม่เหมาะแก่การ มันจะไม่มีลูกนะครับมันจะเป็นกิ่งที่เจริญเติบโตเพราะฉะนั้นกิ่งแบบเนี้ย เราไว้ขยายพันธุ์นะครับ เราจะไม่ตัดทิ้งเฉยๆนะครับเสียดายกิ่งเนี่ยมันตั้งเขาเรียกว่ากิ่งกระโดงเนี่ย พอเห็นเป็นสีน้ำตาลเนี่ยปุ๊บเราก็ขยายพันธุ์เราจะตอนออกตอนไว้ปลูกขยายพันธุ์หรือไม่ก็ ถ้าใครทำได้ก็เอาไว้จำหน่ายเป็นรายได้มาจุนเจือครอบครัวนะครับ นี่เราจะตัดนะครับเราจะนับคู่ใบนะครับนี่1คู่2คู่3คู่4คู่5คู่ใบตัดเลยครับ ตัดเลยเพื่อให้กิ่งนี้แข็งแรงที่จะรับน้ำหนักต้นไหวลูกไหวนะครับ พอแตกดอกออกมาปุ๊บเนี่ยอีกประมาณสัก 2 อาทิตย์นะฮะ ก็จะมียอดออกมาแล้วก็ มีดอกออกมาด้วยนะฮะ พอมีลูกปุ๊บเนี่ยอย่างนี้นะครับกิ่งเนี่ยเขาจะแข็งแรงแล้ว เขาจะรับน้ำหนักลูกเขาไหวแล้ว นะฮะ จะทำให้กิ่งเนี่ยไม่เสียหาย แล้วเราก็ไม่ต้องไปหาไม้ไผ่ไปหาซื้อนั่นซื้อนี่มาเพิ่มงานให้เราโดยมาทำร้านมาทำอะไรนะครับอย่างเงี้ย สบาย เดี๋ยวจะชิมให้ดู ไม่ต้องล้าง ปลอดสารพิษ 1,000,000% นะครับนี่กินให้ดูเลยว่าปลอดภัยนะครับ หวาน เดี๋ยวลูกนี้ก็จะเก็บไปฝาก คนแก่นะครับช่วงนี้คือ เพื่อนๆสมาชิกครับช่วงนี้งดจำหน่ายนะครับ เพราะว่าเรา มันมีน้อยแล้วช่วงนี้เราจะเอาไว้แจก กับกัลยาณมิตรที่เข้ามาเยี่ยมเยือนที่สวนนะครับ ให้ลองชิมดูว่า ฝรั่งที่ปลูกแบบ ปลอดสารพิษ 100% เนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงนะครับสำหรับกัลยาณมิตรที่เข้ามาเยี่ยมเยือนนะครับ หรือว่า ญาติพี่น้องบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรานะครับช่วงนี้เราจะไม่จำหน่ายแล้วครับปิดการจำหน่ายแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะเอาไว้ ต้อนรับสมาชิกอย่างเดียว ช่วงนี้นะครับ หวาน สวยครับสวย อร่อยปลอดภัย 1,000,000% ครับ ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ